มาครับ ผมจะมาลอง ปลูก นี่นะครับ พริก กับ มะเขือเทศใส่กระถางแล้วก็จะห้อยกับหัวดูนะเดี๋ยว ก่อนอื่นเราจะต้องผสมดินก่อน วันนี้ผมใช้ดินตัวนี้นะดินถุง แล้วผมก็จะใส่ แกบสด แกบสดนะครับ แล้วก็ ขี้วัว นี่นะขี้วัวใหม่ๆเลยนะ ผมจะผสมก่อน คอยดูนะครับ นี่นะครับผมพอเราผสมดินเสร็จนะ กระถางผมจะอัดเนี่ยแต่กระถางใบเล็กนะอันนี้ใบใหญ่อันนี้ผมจะใส่พริกอันนี้ผมจะใส่มะเขือเทศลองดู มีกระถางเก่าแบบนี้มันใหญ่ต่างกันมากนะจะลองดูสองกระถางนี้ผมจะอัดนี่ไว้ก่อนนะแล้วผมก็จะเอา ไอ้นี่นะครับ สอดขึ้น ข้างใต้นี้นะครับผม นี่ คนอื่นเขาจะทำยังไงก็ช่างนะ ของผมลองดูก่อน นี่ สมมติว่า
จ้า เบอร์โทรอิหยัง
นี่นะสมมติว่าเราก็จะเลี้ยงต้นพันธุ์ไว้แบบนี้ก่อนนะครับผม มาดูรอดูกัน มาครับนี่นะเราจะปลูกพริกกับหัวนะ ผมจะต้นพริก ต้นนี้นะครับผม นี่นะ ต้นพริกนะ ผมจะเอาใส่ในกระถางเนี่ยแต่ผมจะใส่แบบนี้นะ เอาเป็นความรู้ของผม ผมอยากลองแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราจะปลูก พริกกับหัว ต้นหักหมดละ นี่นะครับ ที่จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะแต่ผมจะคว่ำกระถางคืนก่อนแล้วก็เลี้ยงมันประมาณ เลี้ยงมันประมาณเนี่ยครับ เหมือนต้นนี้นะเราจะเลี้ยงมันไว้ทรงนี้ก่อน ให้เหมือนเขาแข็งแรงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าเรามาจากที่เพาะชำนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากลับหัวห้อยทีหลังตอนนี้คือเลี้ยงไว้ก่อน นะเราคอยดูครับผม สวัสดีครับนี่นะครับเรามาทดลอง เราจะปลูก พริกนะครับนี่คือต้นพริกเดี๋ยวผมให้ดูนะ ปลูกพริกกับหัวนะครับผม นี่นะครับ คือผมคว่ำไว้รอเดี๋ยว เราจะเลี้ยงเขาไว้เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาทำนะ เราจะเลี้ยงเขาไว้สัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์หรอกเดี๋ยวเราดูว่าพอต้นพริก นี่นะต้นพริกตัวนี้ แล้วก็ต้นมะเขือเทศตัวนี้นะครับผม ให้มันเหมือนว่าเราเพิ่งปลูกใหม่ ให้มันยืนต้นขึ้นมาอีกนิดนึงสักระยะหนึ่งสัก 3-4 วันดูนะครับถ้ามันโอเคผมก็จะ เอากระถางขึ้นแล้วให้หัวมัน คว่ำลงนะครับผมจะปลูกเหมือนปลูกแกล้งมันนะครับปลูกพริกกับมะเขือเทศแกล้งโดยการคว่ำกระถางปลูกให้มันห้อยหัวลงมานะครับผมเรารอชมนะครับผม